สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube แล้วก็ สมาชิกทุกคนที่ติดตามอันอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ เที่ยงวันแล้วก็อย่าลืมทานข้าวกันนะ ให้อิ่มเอมอร่อย แล้วก็มีอรรถรสในการรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ อากาศจะร้อนไปสักนิดนึงสำหรับวันนี้อันก็มันเป็นเรื่องที่อยากจะพูดมานานแล้วตั้งแต่มันเกิดเป็นกระแสใหม่ๆนะ แต่ว่าเนื่องจากเวลาอันมันไม่ค่อยมีไง ทีนี้อย่างวันนี้แหละ ก็มีเวลานิดนึงก็เดี๋ยวมาพูดกันดีกว่าก็เกี่ยวกับ เรื่องมุมมองคือคนเรามันเกิดเป็นคนเนี่ยมันต้องมองทั้งสองด้านมองทั้งความเป็นจริง อีกส่วนหนึ่งมองในเรื่องของด้านที่อันไม่รู้จะใช้คำไหนก็คือต้อง มองคำว่าหลักของ เขาเรียกอะไรอ่ะมองเรื่องของความเป็นจริง แล้วก็เรื่องของ สิ่งที่มันถูกและควรอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของนักร้องคนหนึ่งที่ชื่อว่าไอ้น้องลำไยไหม น้องลำไยไหทองคำว่าลำไยไหทองคำอะไรนั่นแหละ ที่ตอนนี้น้องเขาก็กำลังมีความโด่งดังขึ้นเป็นระดับอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องถูกไหมครับ ทีนี้ก็คือเนื่องจากว่านั่นมันคืออาชีพนักร้องนะเป็นอาชีพนักร้องคือมันก็ต้องมีการแสดงมีการแสดงการแต่งตัวมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปให้เข้ากับยุคกับสมัย แต่อันไม่ได้บอกว่าจะต้องส่งเสริมให้แต่งตัวโป๊เปลือยแบบนั้นนะทีนี้เนี่ยในเรื่องของการแต่งตัวของน้องเขาเนี่ยมันก็อาจจะออกว่าวิวแต่นั่นเราต้องมองว่ามันคือการแสดงนะครับ ทีนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราเนี่ยออกมาติมาติง คือตรงเนี้ยอันต้องยอมรับกับตีน้ำใจผู้ใหญ่ท่านนี้เลยก็คือ ท่านนายกที่ออกมาติงแล้วก็มาตักเตือนว่าการแต่งตัวอาจจะแบบโป๊เกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเสริมน่าจะปรับปรุงนะอะไรประมาณแบบนี้มากกว่าถูกไหมครับเพราะว่าตั้งแต่มีนายกมาก็ไม่เคยมีใครเลยที่ออกมาพูดคำนี้ตั้งแต่จำความได้นี่ไม่ได้ตอแหลนะจ๊ะ ทีนี้เนี่ย นายกท่านก็ติงมาว่ามันโป๊มันเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็นี่แค่เท่านี้ก็คือให้เอาไปปรับปรุงหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะนั่นคือสิ่งที่ท่านออกมาพูดแต่บังเอิญว่าหลังจากที่ท่านนายกพูดไปไม่เท่าไหร่มันเกิดว่ามีอีมนุษย์ป้าหน้ารายออกมาพูดว่าด่าน้องลำไยไหมทองคำไอ้ไหทองคำเหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงชั้นต่ำหรือเป็นคนไม่ดีอะไรประมาณแบบโหน้องเขาแย่มากอ่ะเข้าใจไหมแบบคือเหมือนว่าแต่งตัวโป๊เปลือยท่าเต้นอย่างนั้นอย่างนี้ฉีกแข้งฉีกขาฉีกหีอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีและมันเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยแล้วถามมันสิว่าแล้วทีอีเต้นบัลเล่อ่ะอีเต้นบัลเล่ฉีกแข้งฉีกหีฉีกขาบางทีเต้นจนแคมหีปิ้นอ่ะถามเลยสิแล้วมาบอกว่านั่นคือการแสดงชั้นสูงหรืออีดอกทองป้าอีหน้าลายอยากจะถามเหมือนกันนั่นจึงบอกว่าทุกอย่างมันคือการแสดงมันคือศิลปะการแสดงเหล่านี้มันก็อยู่ในที่เฉพาะนะอีเด็กอายุต่ำกว่า18เนี่ยมันคงไม่เข้าไปดูหรอกนะแต่เนื่องจากมันมีการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนักข่าวเอามาลงมันก็เลยเกิดกลายเป็นกระแสขึ้นมาแล้วทีนี้เด็ดสุดเว้ยอีหน้าลายอีแก่หน้าลายเนี่ยก็ไปด่าถึง ตระกูลว่าไอ้คำว่า ไหทองคำเป็นนามสกุลที่ฉันต่ำไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้สอบไปทางเพศโอ้ยอคติจินตนาการอันนี้ขอยืมคำของเฮียชูวิทย์มาใช้เน็ตไอดอล อคติจินตนาการมากเกินไปไหมอีป้าอีหน้าลายไหทองคำคืออะไรไหคือภาชนะที่เอาไว้ใส่ปลาแดกใส่ปลาร้าใส่ปลาเจ้าใส่ปลาจอบใส่น้ำปูใส่น้ำปลาได้ไอ้คำว่าทองคำมันก็คือสิ่งของมีค่านามสกุลเขาออกจะดีไหทองคำแต่อีป้านี่อคติจินตนาการมึงจินตนาการไปถึงไหนฮะมึงจินตนาการไปถึงไหนมึงจินตนาการไปถึงหอยจี้มีอันน้ำเน่าของมึงเลยอีดอกทองอีหน้าลาย เขาทำมาหากินเพื่อเลี้ยงครอบครัวเขาส่งเสียตัวเองเพราะเขาต้องมีภาระอยู่แล้วคนพวกนี้อีหาถ้ามึงไม่ให้เขาทำอาชีพนี้มึงจะให้เขาไปทำอะไร ไปขายยาบ้าไปฆ่าคนตายไปเป็นกะหรี่ขายหีอย่างเงี้ยเหรออีดอกทองเงี้ยเหรอศีลธรรมอีป้านี่นะมันแปลกอย่างนึงเวลามีกระแสมันชอบออกมาแต่เวลาอะไรที่มันสมควรจะออกมาเรียกร้องเนี่ยไม่ออกมาแล้วอีดอกทองอีหน้าลายอย่างที่บอกสังคมเมืองไทยมันเป็นสังคมปากว่าตาขยิบหรือหีอยากปากปฏิเสธอีตอแหลมึงไปดูในมือถือสินะมีใครบ้างไหมไม่มีรูปหีไม่มีรูปควยไม่มีรูปคนเอากันไม่มีคลิปเย็ดกันกูไม่เชื่อ อีดอกใครมันจะใส่ชุดโป๊เปลือยแบบนั้นไปกินข้าวไปดูหนังไปข้าววัดมันไม่มีใครก็ทำหรอกนั่นมันคือการแสดงทั้งนั้นแหละมีไหมกูใส่ชุดเซเลอร์มูนเนี่ยไปเดินตลาดกูก็ไม่ใส่อีดอก นั่นมันคืออาชีพสุจริตเราจึงจำเป็นต้องมองทั้งสองด้านอย่าไปประนามไอ้อีน้องไหทองคำด้านเดียวมันไม่ใช่อันก็บอกแล้วว่าไม่ได้ออกมาส่งเสริมให้คนเราแต่งตัวโป๊เปลือยนะจ๊ะโอเคจ้า